ไม่อยากเจ็บอย่ายิ้มให้พี่
สุดยอด ไปครับเดี๋ยวตอนนี้ก็เรากำลังจะไปจับพ่อมาออกรายการนะครับ
อันนี้คือรายการอะไรนะคะ เพราะมึงเปิดไม่เคยซ้ำกันเลย
ยัง ยังไม่รู้เลยเนี่ยเดี๋ยวจะขอชื่อจากแฟนๆอยู่เนี่ย
รายการ ไม่เสียงของพี่วาน
ยังไม่รู้เลยเนี่ยประมาณว่าเดี๋ยวรอดูแล้วกัน
<coughs> ชื่อรายการเปลี่ยนศพให้ดูมีศักดิ์ศรี
เฮ้ยใช้ได้ว่ะ
พ่อคุณพ่อทูลกระหม่อมหล่อมันดังหล่อล้อมยิ่งดูยิ่งหล่อ
บ้าผิดคอนเซปต์แล้วนี่มันคนบ้าเอาคนบ้ามาทำไม
เฮ้ยอะไร
ไปเลยคุณอ่ะ
ทำไมกัน
ไปเลย
เอาไปไหน
เนี่ยคนเนี้ยแหละผมคืนคนแก่ในเซเว่น
ฮะ ทำไม โอ้โห โอ้โห มึง
รอเล่นท่อรอเล่นท่อเดี๋ยวเชิญทางนี้นะครับวันนี้มีรายการให้พ่อถ่ายเชิญที่สตูดิโอเลยครับพ่อเชิญครับแต่งตัวอย่างนี้แหละครับใช่
เอา
คนอะไรพกขี้หมาด้วย คืออะไรอ่ะ
ที่แปะฝีมั้ง
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้เขาพกหาอะไรเขาเขาพก
เชิญครับสตูดิโอรอคุณอยู่แล้วครับนี่สตูดิโอของเรานะครับเป็นไง
เดิมอ่ะเดิมที่หมื่นสามเอง
โอเคครับ
หรูหราไหม
เชิญครับผม
คุณเชื่อทำ
วันนี้กลับมาพบกับรายการวันที่รอคอยนี่คุณลุงรู้ไหมแต่คุณลุงต้องแต่งตัวให้ดีกว่านี้หน่อย
กลัวกลัวกลัวลูกมันก็ไม่อยากคบกู
โอ้โห
ฮะ
คุณลุงแต่งตัวให้ดีกว่านี้หน่อย
เชิญนั่งเลยครับคุณลุงครับ
นั่นดู background หลังไล่ background หลังเขาก่อนไหม
นี่หรูหรูหรูแล้วนี่
หรอ background หลังนั่งแดกก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ
ข้างหลังเป็นไอ้นี่พนักงานพนักงานเอ็กต้า
อ๋อ
มายัง
เมื่อกี้
ขี้ข้าขี้ข้า
สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
ดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Oz ครับนี่คือรายการใหม่ของเรานะครับยังไม่มีชื่อรายการแต่ว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเราจะจับคนเนี่ยมาแต่งตัวให้มันดูดีขึ้นให้จำไม่ได้ให้มันวัยรุ่นขึ้นนะ
ฮะ
นี่เดี๋ยววันนี้
ไอ้นี่มันคอนเซ็ปต์ช่อง Ozrealman ทำไมคุณขโมยมา
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ใครบอกแล้วแล้วแล้วแต่งเป็นอย่างอื่นนะนั้นอ่ะออ
นี่มันคอนเซ็ปต์ช่องออส
เอ็ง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 คิดถูกหรือคิดผิด
เจอร์แมนอ่ะ แต่งให้ดูดูดีมีราศีมีสถุน
เออ
มีสกุล
โอ้โห
ไม่มีใครแก้ด้วยนั่งอยู่สองคน
โอ้ย
เดี๋ยววันนี้นะครับอยู่ที่สตูดิโอของเรานี่อาจจะดูยังไม่พร้อมเท่าไหร่ขอเวลา
ยังสียังสีแก้ผ้ายังสีเลย
ฮะ ขอเวลาอีก
กู กูว่านะก่อนที่มึงอ่ะจะแปลงโฉมพ่อแปลงโฉมไอ้เหี้ยนี่เถอะ
ฮะ เดี๋ยวคุณไว้ อี พี ต่อไปเดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้
อ๋อ ได้ได้ได้
เอามีหมาเข้าสตูด้วยเหรอ
มีมีมีไล่ไล่ไม่ได้ด้วยหมาเนี่ย
เดี๋ยวสตูดิโอเนี่ยมันอาจจะยังดูไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ขอเวลาอีกสักสิบห้าปีเดี๋ยวสมบูรณ์แน่นอนรอรอสปอนเซอร์เข้านะครับ
พ่อ ช่องนี้ยังอยู่ไหมครับสิบห้าปี
ยังอยู่ยังอยู่อ่าพ่อปกติสมัยวัยรุ่นพ่อพ่อแต่งตัวแบบไหนวัยรุ่นสมัยอยู่กรุงเทพเยาวราช
ครับ ก็ ก็จะแต่โอ้โหอย่าไปพูดถึงเยาวราชเยาวราชยัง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 สะทุนอยู่
อ่ะสมมติเวลาไปเที่ยวเที่ยวห้างเที่ยวอะไรสมัยก่อนพ่อแต่งตัวแบบไหน
อ๋อก็ ก็ก็จะออกกลับมาเปิดธุรกิจของตัวเองแล้ว
อ่าแต่งตัวยังไงครับ
อ่าใช่ป่ะมันก็จะใส่กางเกงยีนรัดนิดหน่อยแล้วก็เสื้อยืด
อ๋อ เกงยีนแบบเดฟไหม
ไม่ไม่เดฟอะเขาเรียกขากระบอกขากระบอก
ขากระบอกใช่ไหม
ใช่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 
รองเท้าต้องรองเท้าหนังไหมรองเท้าผ้าใบ
รองรองรองเท้าไม่หนังอะก็รองเท้าทั่วไปธรรมดาทั่วไปจะไม่ค่อยหนังอะเพราะว่าพ่อไม่เคยใส่มาตั้งแต่เป็นนักเรียนใช่ไหม
อ๋อ อืม
ก็เลยจะใส่รองเท้าหนังไม่ได้
อ๋อครับผม
เพราะว่าใส่แล้วหัวนิ้วโป้งมันจะเจ็บ
อ๋อกัดเสื้อก็
เดี๋ยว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 อ่าเราปล่อยหมาเกา ในสตูกันเลยทีเดียว
เออเกาไปเลยเลียวเลียว
ไม่โกงที่อะไรก็ได้เลย
รายการดูดีนะหมาเกาอย่างนี้ได้ไง
แล้ว แล้วเองคิดถูกคิดผิดเนี่ยเองจะมาแปลงโฉมพ่อเนี่ยเพราะมองสภาพแล้วมันจะปลุกขึ้นเหรอวะ
คิดถูกพ่อ มัน contrast มากไง
เหรอ
แต่ว่าพ่ออ่ะได้เปรียบเรื่องหุ่นหุ่นดี
นะอ๋อไม่ต้องพูดถึงหุ่นแหม
ใช่หุ่นนี่ได้เห็นอย่างนี้นะแก่ๆนี่กะหรี่ร้อง ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
เดินหนีแล้วงานต่อแล้ว
เดี๋ยวเราไปเข้าช่วงแต่งตัวกันเลยดีกว่า
อะไรครับอะไรครับ
อ้าววันนี้ผมจะให้พ่อแต่งตัวเป็นวัยรุ่นเขาเรียกวัยรุ่นทรงเอ
เหรอ ของเอด้วย
เสื้อ โอ วี พี พ่อรู้จักไหมนี่กำลังดังเลย
อ๋ออ๋อใหญ่ๆใช่ไหม
oversize ด้วยแล้วก็ลายเต็มๆตัว
แบบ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 ไอ้ทรงไอ้ไอ้ทรงปื้นน่ะเหรอ
ใครนะ
อะไรนะ
ใครคือทรงปืน
ไอ้ทรงไอ้ทรงไอ้อะไรวะเขาเรียกทรงอะไรวะ
เดี๋ยวผมเคลียร์ก่อนใครคือทรงปืนครับ
เนอะ
พี่ดานรู้ไหมครับ
ไม่รู้
รู้จากไหนวะ
ใกล้แล้วนะ
ชื่ออะไรครับไอ้อ้วนอ้วนป่ะอ๋อปลาหวานป่ะอ๋อใช่เลยทรงนั้นเลย
เออ เออ ใช่ป่ะ
หรือยังไงมันมีอะไรมันมีปลาหวานแบบกูเหรอ
นี่นะครับเสื้อ โอ วี พี ที่สนับสนุนเราวันนี้ก็คือแบรนด์ Odinwear นะครับของผมเอง
น่าเสียดาย น่าเสียดาย
เจ้าของตายใช่ไหมไอ้สัตว์ยังไม่ตายก็คือ Odinwear นะครับแบรนด์ของผมเองแกะออกมาจะมีกล่องให้อย่างนี้
แค่กล่องมันนี่พ่อก็ไม่มีเงินซื้อนะ
โอ้ยพ่อระดับพ่อนี่มหาเศรษฐีสบายสบาย
ฮะ โอ้โห
เศษอาหาร
กล่อง
เมื่อไหร่พ่อจะเปิดเผยตัวเนี่ยฮะ ปิดบังมานานแล้วเกิน
พี่ไม่มีลุยวิตตองมีแต่นี่ก่อนโตหนุนน้องคงน้ำตาน้องพอต้องช่วยพี่ออกค่าคอนโด
จะมีเสื้อคอลเลคชันใหม่นะครับโจ๊กเกอร์
ฮะ
แล้วก็แถมแมสด้วยมามาดูกันเราก็จะแพ็คอย่างดี
แปลงโฉมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ไม่แถมหลุยส์วิตตองนะ
ไม่แถมไม่แถมของพ่อผมเลือกให้แล้วเป็นไซส์ S
โอ้โหเฮ้อเฮ้อเย็บ
อ่ะไปตายเลยไป
อย่าเพิ่ง
นี่นะครับก็คือตัวเดียวกับที่ผมใส่อยู่เลย
โอ้โห
อ่า
หลายคนอาจจะถามว่าทำไมเสื้อพวกนี้มันฮิตนะอันนี้มันจะเป็นความน่าจะเป็นความชอบของวัยรุ่นนะมันจะมีสมัยยุคเจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบอ่ะเสื้อวงที่เขาสกรีนลายเต็มตัวอย่างเงี้ยดัง
อืม
แต่เดี๋ยวนี้มันราคามันไปหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเป็นแสนก็มีไง
ไม่หลายคนสงสัยว่าทำไมเสื้อแบบอย่างเงี้ยมันถึงแพง
อืมแต่ว่าอันนี้เขาทำให้
ด้วย
feel แบบยุคนั้นไงแต่ว่าราคาสามารถใส่ได้อันนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย ก็ราคาตลาดนั่นแหละไอ้เสื้อพวกเนี้ยถ้ามันราคาเนี่ยเนื้อผ้าก็ดีที่สุดที่โรงงานมีอ่ะถ้าเกิดพูดตามภาษาคนที่รู้กันนะจะเป็น cotton ร้อยเป็น comp สามสิบสองนะครับนะถ้าคนไม่เข้าใจก็
รุ่นรุ่นนี้ดึงยังไงก็ไม่ขาดอ่ะ
ก็คือเนื้อทอละเอียด
ผมอยากได้สับละเอียดกับตำละเอียดอะครับ
เดี๋ยวไปส้มตำแล้วกันเอาพ่อเชิญเลยครับพ่อใส่เสื้อก่อนเลย
เอ้าให้พ่อใส่ตรงนี้เลย
พ่อใส่เลยใส่เลย
เอางั้นเลยเหรอ
นี่เลยใส่เลยเพราะตัวนี้ผมให้อยู่แล้ว
พอถอดเกงออก
ไม่ไม่ไม่ให้พ่อแปลงกายหน่อยเหรอให้ให้แต่งตรงนี้เลย
ทีละอย่างทีละอย่างเลยพ่อ
ไอ้พอถอดเกงออกก่อนเลย
นี่ใส่เลยพ่อ
อันนี้ไซส์อะไรนะของพ่อ
S
อ่ะขึ้นถอดแป้ง
นี่เราจะเริ่มจากส่วนบนลงมานะขอบคุณหลุยส์วิตตองนะครับที่ส่งกำไรมาให้เรา
ไหนมีกำไรด้วย
กำไรจากหลุยส์วิตตองครับพ่อเขาส่งมาให้พ่อเลยวันนี้
โอ้โห ไม่ต้องแล้วเว้ย
รบกวนอ่ารบกวนนิดนึงค่ะทีมงานขอแว่นเฟนดีเลยค่ะ
ไม่ได้ เฟนดี้อะครับ ยินดีครับยินดี
อือหือ
นี่นะครับ นี่วัยรุ่นเขาต้อง accessory เยอะๆเอานาฬิกาไปด้วยถอด
นาฬิกา
โอ้โห
ถอดกันสดๆเลย
เฮ้ยเขาใส่นาฬิกาข้างซ้ายใส่กำไรข้างขวาเนี่ยเหรอ
ขวาดิ
ไม่เขาต้องรวมเดียวทีเดียวกันเปล่า
เหรอ
เพราะพ่อใส่เองเลยของผมไม่รู้พ่อใส่ข้างไหน
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับเมื่อกี้ทางช็อปเฟนดี้อ่ายินดี
มาทันทีเลยครับ
ที่ อ่าใช่ครับ
ขอบคุณขอบคุณมากครับ
โอ้
ต้องขอบพระคุณเฟนดี้เขาด้วยครับ
ครึ่งชั่วโมงแล้วมึงทำ
แต่ละอ่ะโอเคเต็มละเรียบร้อย
แล้วช่วงล่างอ่ะ
ไม่ต้องใส่ใส่
ล่างยังไม่ต้อง
ช่วงล่างเดี๋ยวเราข้ามไปรองเท้าก่อนเลย
เช็คก็โอ้โห
ขอเท้าขอบคุณแบรนด์บาลองเซียก้าด้วยที่สนับสนุนเรานะครับ
เดี๋ยวแล้วคนบ้าอะไรใส่รองเท้าก่อนใส่กางเกง
คนบ้า
ก็คนบ้าไงคนดีที่ไหนก็มาถ่ายกับมึงอ่ะ
ไปพ่อเอากางเกงตัวที่ผมให้พ่อมาสีดำเกงยีน
ตัวเบลกางเกงโฮเอ็มมาให้พ่อใส่ไป
กูใส่อยู่เนี่ย
แล้วมึงใส่ทำไม
โฮเอ็มสีนั่นก็ได้มั้ง
หรือว่าใช้กูถอดตรงนี้
เออถอดตรงนี้ให้พ่อพ่อ
มันจะกลายเป็นรายการอะไรเนี่ย
พ่อมานี่เร็ว
พ่อแล้วเมื่อกี้ก็ไม่บอกมึงจะแปลงโฉม
อ่ะพ่อ
ดูนะดูดูอ๋อใส่เกงให้ด้วย
คราวนี้พ่อดูดีกลายเป็นกูดูเหี้ยแทน
เอาพ่อมึงทำเหี้ยมาเนี่ย
เฮ้ย
The next day.
นี่มึงรังเกียจกูเหรอ
พ่อนี่ใครใส่ก็ดูสกปรกนะ
จริงดูแบบต่อให้รวยแค่ไหนจริง
เออสตูคนปล่อยหมาก็มาเดินได้ไงครับเนี่ย
ๆนั่งเกาอยู่หน้ากล้องแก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 
แล้วมึงเปลี่ยนเกงทำไม
ตรงนั้นไม่ใช่แล้วพ่อเปลี่ยนพ่อดีจะผมเหี้ยแทนเฮ้ยพ่อคนเท่ว่ะใส่ได้ไหมครับพ่อใส่มาถุงเท้าพ่อ
แต่ทำไมมันจะต้องมารัดอ๋อมันมันมีถุงเท้าในตัวเลยเหรอ
เหมือนเหมือนใส่ถุงเท้าพ่อ
เออ
อ่า
นี่เดือนนี้อะไร
สองหมื่นครับ
นี่เท่าไหร่
นี่หมื่นหมื่นเจ็ดทั้งตัวพ่อนี่เป็นแสนแล้วตอนเนี้ย
ถ้าถ้าเข้าลงรับจำนำนี่สักสองพันนะ
สองพันเหรอเอาสองพันเองเหรอพ่อสองหมื่น
สองพันพอ
เอาสองพันก็แล้วแต่พ่อแล้วกันเดี๋ยวนี้เขาเสียเขามากเยอะ ตอนนี้พ่อครบเซตละอย่างสุดท้ายเอาแว่นหน่อย
ไม่ไม่อย่างสุดท้ายคือเอาหมาออกก่อน
เอาเอาเนี่ย
ไม่ไม่อันนี้อันนี้คู่ใจไง
เอาคู่ใจ
คู่ใจคู่ใจ
จอห์นวิกเหรอ
คนรวยก็ต้องเลี้ยงหมา
หมาหนังอย่างนี้ทำยากนะ
หมาหนังขี้เลื้อนทำยากนะ
ต้องผ่านการเพาะบ่มมาหลายวัน
ต้องปล่อยให้ยุงกัดนานๆก่อนถึงจะเป็นได้
แม่นึกว่าจะแหย่ตาพ่อ
เออทำไมไม่เล่นมุ้งแหย่ตา
กลัวบอดจริงอะสิเฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ
พ่อยืนดิ
อ่านเหยียบหางหมา
เอาหมาหมากัดอ่าโอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่ใช่ละ
ไปเดี๋ยวเราไปดูอินเสิร์ตกันเลยครับว่ารอขนาดไหน
ไป
ไม่อยากเจ็บจิ๋มอย่ายิ้มให้พี่
สุดยอดโอ้พ่อโคตรเท่
โอ้โหคำนี้กูว่า
กระดักปากกับพ่อ
กูว่ามันจะสะท้านไปหมดนะ
ไอหมานี่มันชอบเข้ากล้องเว้ยเออหมาคู่ใจไปเดี๋ยวเราถามความรู้สึกคนอื่นดีกว่าว่าหล่อขนาดไหนคิดว่าพ่อวัยรุ่นขนาดไหนวันนี้
ไม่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 
เอาหมาออกเอาหมาออก
วันนี้
มาออกไม่ได้
ก็วันนี้คิดว่าพ่อก็
นี่ไม่ใช่พ่อหมา
รอ
วันนี้ดูเป็นไงพ่อ
รอออกไป เราไป
ไม่ใช่
ขวัญเจ้าเอ๋ยขวัญมาย่อยน้อลองลอยหลุดไป
ออก
มึงเล่นกูซะ
เป็นไงวัยรุ่นไหม
เท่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 
ให้พ่อแต่งตัวนี้ได้ไหมชีวิตจริง
เฮ้ยได้นะเออ
เออ
เฮ้ยต่อไปนี้
แต่ว่าต้องไปจับพ่ออาบน้ำก่อน
เพราะตอนนี้มาแบบเปื้อนๆเลยฮะ
ใช่ใช่เหมือนกูเนี่ยต้องไปอาบน้ำก่อนยังไม่ได้อาบน้ำเลย
เสื้อ Odinwear นะครับ สามพันสองร้อย บาทซื้อได้ที่เพจ Odinwear นะครับมีจำนวนจำกัดนะครับผลิตมาหนึ่งร้อยตัวนะตอนนี้ออกไปประมาณห้าสิบตัวแล้วยังเหลือจับจองได้แล้วก็พิเศษนิดนึงสำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
หูย
ถ้าดูคลิปนี้แล้วไปซื้อแคปไปหรือบอกมาจาก Mr. Oz อะไรก็ได้ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลย
จริงปะเนี่ย
จริง
ขาดขาดขาด
ต้องรีบเลย
รถอย่างนั้นเลยเหรอ
ๆอ่ามีแมสด้วยนะครับแถมไปแต่วันนี้ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่แล้วกางเกงตัวนี้วัยรุ่นนี่หากันให้ฟักเขาเรียกเกงโฮเอ็มดังมากเป็นแบรนด์ไทยที่ดังดังที่สุดแล้วกางเกงโฮเอ็มตัวนี้ผมซื้อ resale มาราคาประมาณ หมื่นเจ็ดพัน หมื่นเจ็ดพัน ตอนนี้มันไป สองหมื่น กว่าแล้วถ้าพ่อใส่ตอนนี้ไปสี่แล้ว
อือหือ
สี่พันอ่ะเหลือแค่สี่พันอ่ะจากหมื่นเจ็ดอ่ะ
ผมว่าไว
เหลือสี่พัน
เขี่ยแม่
ขึ้นดิมันต้องขึ้นดิ
เออ
นี่รองเท้านี่
บาลองเซก้า
Balenciaga Speed Trainer ยุคหนึ่งเขาฮิตมากอันนี้ผมก็ซื้อมาประมาณราคาไม่แรงมากประมาณ หมื่นเจ็ดพัน
อือหือ
แว่นนี่ซี อี โอยิ้มให้มา หมื่นเจ็ดพัน เหมือนกัน
โอ้โห หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ด
นาฬิกานี่ซื้อมาจากญี่ปุ่น TAG Heuer
อืม
ตอนนี้
หมื่นหกหมื่นหก
หมื่นแปดสองหมื่นนั่นแหละอัน
หมื่นแปด
อืมห้าหมื่นสี่โอ้โห
นี้แล้วก็ หลุยส์วิตตองอีกหมื่นเจ็ด
แปดหมื่น
นี่
แล้วก็ชีวิตพ่ออีกห้าสิบเก้าบาท
แสน
เขาให้จุดได้เหรอเฮ้ยต่อหน่อยดิ <laughs> อยากดูใครคนอื่นอีกไหมที่เปลี่ยนลุคให้ดูดี
เดี๋ยวไปดูช่อง Ozrealman ช่อง Ozrealman จะแต่งวัยรุ่นทรงเอทั้งบ้าน
จริงเหรอ
ไปเดินห้าง
จริงเหรอ
จริง
เดินห้างเฮียตอนนี้
เอ้าใส่แมสแล้วไปเดิน
<laughs> รายการนี้ยังไม่มีชื่อนะครับฝากคอมเมนต์ชื่อให้ด้วยชื่อใครโดนใจเดี๋ยวมีรางวัลให้นะอยากดูใครแปลงโฉมเป็นแบบสไตล์ดูดีหรูหราอย่างนี้นะวัยรุ่นคอมเมนต์เข้ามานะครับอาจจะเป็นพี่ชาติพี่ยิ้มพี่เจี๊ยบอะไรอย่างนี้นะถ้าชอบพ่อลุคนี้กดไลค์กดแชร์ให้เยอะๆด้วยนะครับแล้วก็ฝากอีกทีเสื้อ Odinwear นะครับถ้าดูจากคลิปนี้ลดไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์
อือหือ
นะ
รีบมาหน่อยนะครับลดต้องสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
เดี๋ยวหมด
บอสเราใจปั้มหน้าดู
หมดแล้วไม่ผลิตเพิ่มนะเพราะว่าพวกนี้เราจะทำเป็นแค่
ใช่ใช่ใช่ มันจะมีราคาขึ้นของมันอ่าถ้ามันหมดแล้วคนก็จะหากัน
อ่ามันจะแค่ร้อยตัวคือร้อยตัวแล้วโรงงานไม่ผลิตเพิ่ม
บอกว่าใกล้หมดแล้วด้วย
ใช่ใช่
ใกล้หมดแล้วด้วย
รีบกันเลยนะครับรีบกันเลยนะครับ
เหลือไม่ถึงครึ่งอ่ะ
อันนี้เป็นเป็นรุ่นที่อะไรที่เราทำมาแล้วนะ
รุ่นที่สี่แล้วครับ
อ่ารุ่นที่สี่แล้วรุ่นหนึ่งสองสามไม่ต้องถามหาเพราะมันหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หมดไปแล้วหมดไปแล้วใช่ใช่
ต้องไปหา resale เอา
ใช่ใช่ก็วันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเดี๋ยวไปจำพ่อยังต่อใน TikTok เดี๋ยวลูกันี้ไปดูใน
ครับ คร บ
TikTok ได้อีกนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ